น้องอายุ สิบสี่ ชื่อน้องณัชพลเป็นนักเรียนชาวเขา หายไปกับคนขี่ซาเล้งคุณผู้ชม หายโดยที่ตอนนี้ยังไม่รู้ชะตากรรมเลยอะว่าตอนนี้น้องไปอยู่ที่ไหน นี่เป็นเบาะแสที่ยืนยันได้นะครับว่าเด็กชายณัชพลอายุ สิบสี่ ปีครับเป็นชาวพบพระที่จังหวัดตากนะครับ น้องเนี่ยหายออกไปจากวัดโฉมศรีครับที่อำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี ไปกับผู้ชายที่ขี่ซาเล้งครับเมื่อช่วงสายของวันที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมา ทางรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสิงห์บุรีครับมีการเรียกเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาประชุมวางแผนติดตามตัวคนร้ายเลยเบื้องต้นเนี่ยทราบว่าตัวคนขับซาเล้งเนี่ยคุณผู้ชมชื่อว่านายพันธ์ครับแล้วก็ใช้ เฟซบุ๊ก ว่าบารมีย่า เจ้าหน้าที่เองครับก็ได้หมายเลขโทรศัพท์มาจากคนขายของเก่า อ่ะหวังจะโทรไปถามว่าตัวของทางด้านของนายพันธ์เนี่ย เอาน้องณัชพลเนี่ยไปไหน
ค่ะ
ปรากฏพอโทรไปครับตามเบอร์ที่ได้จากคนขายของเก่า ติดต่อนายพันธ์ไม่ได้แต่ตอนนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยบอกว่าสืบทราบว่าตัวนายพันธ์เนี่ย มีการเปิดห้องพักที่โรงแรมในเขตตัวเมืองสิงห์บุรีแบบรายเดือน แต่ไม่เจอตัวครับทีนี้ทีมข่าวเราก็เลยไปที่โรงแรมที่ตัวนายพันธ์เนี่ยมีการเปิดห้องเนี่ยนะครับ แม่บ้านของโรงแรมให้การแบบนี้บอกว่า วันที่ สิบหก กันยายนเนี่ยหลังจากที่เราเห็นภาพเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมว่าตัวของนายพันธ์เนี่ยพาน้องณัชพลเนี่ยนั่งรถซาเล้งไป
ค่ะ
ที่โรงแรมเนี่ยนายพันธ์เนี่ยพาเด็กชายมาด้วยหนึ่งคนครับก่อนจะออกไปช่วงเช้าของอีกวันหนึ่งแล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย
อืม
ทีนี้คุณผู้ชมครับแม่ของน้องณัชพลเองตอนนี้เดินทางมาจากอำเภอพบพระที่จังหวัดตากแล้วครับก็มาพบกับพนักงานสอบสวนสภ.อินบุรี ร้องไห้เลยตอนนี้เพราะว่า ไม่รู้ชะตากรรมไงฮะน้องณัชพลตอนนี้อยู่ที่ไหน แล้วไปกับนายพันเนี่ย ชะตากรรมไม่รู้เป็นอย่างไรจริงๆโดยทางคุณแม่ของน้องณัชพลครับบอกแบบนี้บอกว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยได้รับการติดต่อจากลูกชายสามครั้งครับหลังจากนั้นน่ะขาดการติดต่อ
อ้อ
จนถึงตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้และไม่รู้ชะตากรรมด้วยครับไปฟังเสียงของแม่ของน้องณัชพลครับ
ครั้งที่หนึ่งนี่เขาเออ เออลูกโทรมา
ครับ
แล้วก็แม่ถามว่า เขาอยู่ที่ไหน
ครับ
เขาบอกว่าเขาอยู่สระบุรีใกล้ๆสถานีรถไฟ
ครับ
แล้วก็ครั้งที่สองนี่คือเขาอยู่ท่ารถตู้
ค่ารถตู้ครับ
อ่าแล้วก็ครั้งที่สามคือเขาอยู่ของส่ง
ขนส่ง
อ่า
ของสระบุรี
ไม่รู้
อ๋อไม่ไม่ได้บอกว่าที่ไหน
อ่า
ทีนี้ครับคุณผู้ชมความคืบหน้าของการหายตัวไปของน้องณัชพลคุณแม่เปิดโทรศัพท์มือถือเลยคุณแม่บอกว่า มีข้อความจากชายปริศนาครับส่งข้อความมาบอกว่า อย่าเอาเรื่อง แล้วจะพาลูกมาคืน
อืม
ทีนี้ครับคุณผู้ชมครับตำรวจเองก็มีการให้ข้อมูลแบบนี้บอกว่าพฤติกรรมของนายพันเนี่ยคนขับซาเล้งเนี่ย มักจะชอบตีสนิทกับเด็กผู้ชายที่มีปัญหาทางบ้าน
นี่ไง
ด้วยการซื้อของให้เงินใช้ แล้วมานอนค้างที่ห้อง
ค่ะ
และที่สำคัญด้วยความเคารพ ตำรวจบอกว่าตัวนายพันเนี่ยเปลี่ยนหน้าเด็กผู้ชายไปเรื่อยๆแล้วนายพันเนี่ยตระเวนเก็บของเก่าขายที่สิงห์บุรีเนี่ยมาสิบปีแล้วครับ
นี่ไง
เปลี่ยนที่พักไปเรื่อยๆอ่ะ ไม่มีใครรู้ครับว่าชื่อจริงนามสกุลจริงเป็นอย่างไร แต่ว่าเดี๋ยวเราตามความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับเพราะว่า น้องเนี่ยหายไป ตั้งแต่วันที่สิบหกนี่วันนี้ยี่สิบสองแล้วนะฮะ จะร่วมๆหนึ่งอาทิตย์แล้วเดี๋ยวตามความคืบหน้านะว่าน้องไปอยู่ที่ไหนยังปลอดภัยไหมแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับน้องณัชพลนะครับ